ครับ ก็สวัสดีช่วงเช้าๆ นะครับ ของวันจันทร์ที่ 10 เมษายน 2566 นะครับ สำหรับวันนี้ซุ้มมีดรวยทันใจของเราก็มีมีดมานำเสนอจำนวน 3 เล่มนะครับ ทั้ง 3 เล่มเป็นงานตีร้อนจากเหล็กแหนบขึ้นรูปชุบแข็งด้วยน้ำมันนะครับ อบคืนไฟ 2 รอบนะครับ ด้ามและฝักเป็นไม้ตาลนะครับ ทำจากไม้ตาลนะครับ เข้าด้ามด้วยอีพ็อกซี่ ปักหมุดด้วยทองเหลืองครับ รัดหวายปอกเก้าสวยงามนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทักปิดได้เลยนะครับผม ครับ ก็โดยรายละเอียดของมีดนะครับ เล่มที่ 1 นะครับ ใบมีดยาว 11.5 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.4 นิ้ว ด้ามยาว 6.6 นิ้ว สันกกหนา 6 มิลนะครับ ในราคาเล่มละ 890 บาทนะครับ พร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางครับ บวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าที่โอนเงินสดก็เข้าบัญชีธนาคารก็ราคาเล่มละ 890 บาทตามนั้นเลยนะครับ สำหรับเล่มที่ 2 นะครับ ใบมีดยาว 12 นิ้วนะครับ ท้องกว้าง 2.5 นิ้ว ด้ามยาว 6.2 นิ้ว สันกกหนา 6 มิลนะครับ แล้วก็มาเล่มที่ 3 นะครับ ใบมีดยาว 12 นิ้ว ด้ามยาว 6.5 นิ้ว ท้องกว้าง 2.5 นิ้ว สันกกหนา 6 มิลนะครับ สินค้าเรารับประกันการใช้งานและความพอใจให้ตลอดชีพทุกเล่มนะครับ หากมีปัญหาอะไรส่งซ่อมส่งเคลมฟรีนะครับ หรือหากซื้อไปแล้วไม่พอใจในตัวสินค้า เรายินดีเปลี่ยนเล่มใหม่หรือคืนเงินให้เต็มจำนวนนะครับ ก็ตามความพอใจของลูกค้านะครับ ด้ามและฝักไม้ตาลนี่หายากมากนะครับ ทำยากมากนะครับ สำหรับลูกค้าสายสะสมหรือสายเก็บไว้นานๆนะครับ เหมาะสำหรับการเก็บการพกพานะครับ สวยงามมากครับ งานค่อนข้างละเอียด 100% นะครับ งานร้อยนะครับ เดี๋ยวกลับด้านอีกด้านหนึ่งให้ดูนะครับผม ครับผม ลูกค้าท่านใดที่สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 063 นะครับ 9845673 นะครับ 0639845673 นะครับ หรือเบอร์ 0619600789 ก็ได้นะครับ 0619600789 นะครับ ID Line ก็เบอร์ 0639845673 นะครับ ID Line 0639845673 นะครับ ฝากติดตามผลงานทางเพจโรงตีมีดรวยทันใจนะครับ แล้วก็ Facebook ของน้าป้อชัยภูมิ หรือทางช่อง YouTube ซุ้มมีดรวยทันใจนะครับ ฝากติดตามผลงานด้วยนะครับ ปกติเราขายที่ 1,280 บาทนะครับ วันนี้เรามาเสนอขายในราคาเล่มละ 890 บาท พร้อมส่งนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางบวกเพิ่ม 50 บาทนะครับ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจทักปิดได้เลยนะครับ ขอบคุณมากๆ นะครับผม สวัสดีครับผม